ลูกค้าถามมาเยอะมากๆเลยนะคะว่าเวลาที่ริดสีดวงหายดีแล้วเนี่ยทำไมนะคะยังต้องได้รับโปรไบโอติกจาก Reverze อย่างต่อเนื่องนะคะขออธิบายแบบนี้นะคะ การได้รับโปรไบโอติกอย่างต่อเนื่องเป็นการเพิ่มจุลินทรีย์ที่ดีในร่างกาย เนื่องจากว่าเวลาที่คุณนั้นเนี่ยไปรับอาหารมาก็อาจจะก่อให้เกิดเชื้อโรคเพิ่มเติมขึ้นได้ เมื่อคุณเพิ่มกองทัพที่ดีแล้วเนี่ยจะเป็นกำลังด่านสำคัญเลยค่ะ ที่จะช่วยปกป้องคุณไม่ให้ติดเชื้อซ้ำได้ค่ะ และอีกข้อหนึ่งเลยนะคะ ข้อนี้สำคัญมากๆนะคะ หลายๆคนที่เป็นริดสีดวงนะคะ จะมีปัญหาในการขับถ่ายนะคะ เช่นต้องเบ่งอุจจาระนะคะ หรือว่าแบบโอ้โหบางทีเนี่ยท้องผูกแต่บางคนนะคะ เกิดอาการท้องเสียนะคะจำนวนโปรไบโอติก 4 สายพันธุ์ใน Reverze นั้นเนี่ยจะช่วยทำให้อุจจาระของคุณนิ่มขึ้นนะคะ ขับถ่ายง่ายขึ้นนะคะ หรือใครนะคะที่ท้องอืดง่ายหรือท้องเสียง่ายนั้นเนี่ยโปรไบโอติกต่างๆนั้นเนี่ยก็จะไปช่วยในการปรับสมดุลลำไส้ของคุณค่ะ และอีกหนึ่งสิ่งเลยนะคะที่พิเศษเลยก็คือการที่ปูกำแพงผนังลำไส้ของคุณนะคะ ให้แข็งแรงขึ้นลดรอยรั่วเนื่องจากจุลินทรีย์ของเรานะคะ มีตัวหนึ่งที่เป็นตัวที่สำคัญที่สุดเลยที่จะช่วยเพิ่ม butyrate ในลำไส้ของคุณ butyrate คืออะไรคะ butyrate ก็คืออาหารเสริมพิเศษนะคะ ที่จะช่วยซ่อมแซมผนังเซลล์ของลำไส้ของคุณให้แข็งแรงยิ่งขึ้นค่ะ ผลก็คือเมื่อเยื่อบุลำไส้ของคุณแข็งแรงขึ้นนะคะ ก็จะช่วยลดแรงเสียดสีเสียดทานเวลาที่คุณขับถ่ายนั่นเองค่ะ และปัจจัยสำคัญที่สุดเลยนะคะ คือการลดการอักเสบอย่างต่อเนื่องค่ะ การเพิ่มจำนวนโปรไบโอติกส์ที่ดี รวมทั้งน้ำมันสกัดจาก elderberry ของเราจะช่วยลดในการอักเสบของร่างกาย ลดการอักเสบเวลาที่คุณขับถ่ายทำให้แผลแห้งสนิทไม่ทำให้เกิดการอักเสบซ้ำค่ะ จึงแนะนำให้ลูกค้าทุกท่านทาน Reverze อย่างต่อเนื่อง นี่คือการล็อกผนังลำไส้ของคุณให้แข็งแรง ลดการอักเสบและการเกิดริดสีดวงซ้ำได้ค่ะ หรือใครที่สนใจหรืออยากสอบถามข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะคะทักหาแอดมินผู้เชี่ยวชาญของเราได้เลยค่ะ